สุขสบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามหับส้มส่องน้องนัดเนาะ โอ้ยบรรยากาศ เย็นหลายพี่น้องเอ้ยหนาวแห้ง โพดโพว่าลม ฟ้าโท กระเดียกกระดอกผัดให้จนสิปิว ลมแห้งอะเรียโล อันนี้แม่น้องเนยเห็ดเตาพี่น้องเอ้ย อบถ่านพี่น้อง เห็ดบอนอบถ่านเนาะ อบอบถ่านดังไผ่แหละพี่น้อง ถ่านดังเตา ยาก อันนี้ก็เป็นเครือหมากถั่วของแม่น้องอเนยเนาะ เพิ่นเฮ็ดหมากถั่วพี่น้องเอ้ย ข้างหมากถั่วเรียบร้อย อยู่ทงไห้ทงหน้าคือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องเลาะทงไห้ทงหน้าคือเก่า หมักแตงกำลังใส่ดอกพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งพักเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนนั้นสาวสนีเพิ่นมาใส่ผุ่นกับเฒ่าแม่เนาะ ปลูกหมักถั่วหมักแตงขายพี่น้อง แท็กซี่ได้ขายหรือบ่เลยลมแห้งก็ดอกใบกูดเขาบ่แหละพี่น้องเอ้ย ของแม่น้องอาเนยเพิ่นเพิ่นปลูกเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกไว้ขาย พอได้ซื้อนมให้น้องอาเนยกินเพราะว่าน้องอาเนยกินนม กินนมมันกล่องเนาะ บ่ได้กินนมแม่นะ กินนมผุดนมผงอะไรพี่น้อง อืมบรรยากาศตอนนี้หนาวหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆค่ะพี่น้องได้เบิ่งได้ชม สนี่ตักน้ำขึ้นมาเลยพี่น้อง ขึ้นมาหดพักให้ทาแม่เนาะ พี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ พี่น้องเคยได้หาบน้ำแบบนี้อยู่บ่ บ้านพี่น้องเคยเคยมีแบบนี้บ่เนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์ฤดูกาลบ่บ่เคยเปลี่ยนแปลงดอกพี่น้องยังบ่ทันสมัย มือบ่ว่าง สนี่มือบ่ว่างบ่แม่นว่าบ่มีมือ จังน่ะว่าสิว่าสมือมือสนี่หายไปไสบ่มีมือว่าซั่น อืม อันนี้เป็นผักบัวเฒ่าแม่พี่น้อง ผักบัวเพิ่น ต้นต้นหอมบัวต้นหอมพี่น้องเอ้ย ต้นหอม อันนี้เป็นผักสลัดพี่น้อง ผักผักสลัดบ่ได้บงพี่น้องเอ้ย ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลย ผักสลัด ถี่หลายถี่เกินพี่น้องเอ้ยจนเบียดน้อยๆหนึ่ง เพราะว่าบ่ได้เอาไปบงเนาะไปบงแล้วมันสิเป็นเงาใหญ่ๆออกมา อันนี้เป็น ผักหอมป้อมหรือว่าต้น ต้นหอมยังไงอันนี้นะ นี่เลย ต้นต้นหอมป้อเนาะอันนี้ อยู่ไทยจะเอิ้นต้นยังเฮาก็บ่ฮู้ต้นหอมป้อคือกันนี่บ่ อันนี้ก็เป็นผักบงพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งน้อย ยังบ่ใหญ่พี่น้อง หลายอย่างพี่น้องเอ้ย หลายอันพันแนว ผักกาดก็มีผักชีก็มี โอ้ผักสลัดถ้าแม่หากะบง ยังบ่งามเลยหากะบง นี่กะบง แห้งอะไรบ่ได้มาโฮดสองสามมื้อเลยพี่น้อง อยู่ทั้งเทิงพี่น้อง เป็นต้นมักซาลีเนาะพี่น้องต้นมะกะโพดเนาะมะกะโพดสาลี อยู่ทงไร่ทงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้พาพี่น้องมา พดสวนนำกันเนาะยำค่ำๆยำแรงๆบรรยากาศ แรงๆค่ำๆพดสวนพี่น้องเอ้ย พดสวนเฮาเองเมื่อนี้พี่น้อง กำลังสีงามแต่ยังบ่งามพี่น้อง ใส่ฝุ่นขี้งัวพี่น้องเอ้ย ปลูกธรรมชาติของธรรมชาติพี่น้อง เฮาใส่เฮาใส่แต่ขี้งัวพี่น้องแต่เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยาพี่น้องปลอดสารพี่น้องเอ้ย กินกินเฮาเองเนาะเฮาบ่ได้แบบว่าปลูกขายปลูกหยังหั้นนะ คันเป็นหมักโพดสาลีอัน เป็นอันหมักถั่วหมักแตงยังว่าแบบว่าเพิ่นก็ สิฉีดอยู่แบบว่ากันแบบว่าให้ใบงอหรือว่ากันเพลี้ยนะพี่น้อง อันนี้ยังว่าเฮาปลูกกิน เป็นสวนครัวของเฮาเนาะ เปลี่ยนกันฮดกับสนีให้สนีฮดฮดก่อน ตอนนี้อยู่ บ้านน้องนัดนะหนาวหนาว หนาวแฮง ลมก็แฮงพี่น้อง ลมก็แฮงหนาวก็แฮง ธรรมศาสตร์บ้านนอกเฮา มื้อนี้ข้าวสวยบ่ได้มานำพี่น้อง เออเออเออ โอ๊ตสวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าสลัดทั้งหาบทั้งหิวพี่น้อง
โอ๊ตสวนยามมื้อแลงน้ำกันพี่น้อง โอ๊ตสวนคือเก่าเมื่อนี่พี่น้อง
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศยามแลงๆลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย
<laughs> ลมแห้งๆบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย
ลมกับแห้งพัด พัดกันฟิวพี่น้อง ลมแห้งหลาย
แม่นสวนผักกาดน่ะเจ้าบ่ต้องโฮดก็ได้หญ้าเด้อ
นี่ครับ อันนี้พักกันพี่น้อง
สวนผักกาดน่ะบ่ต้องโฮด
พักอันสลัดกำลังบงพี่น้องเอ้ย
สลัด กำลังบงออกมา
ยังประกาศบ่ให้รถบ่
เพราะว่าเฮาสิตัดอยู่ สิตัดต้นมันเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยบ่ให้โฮดถ้าแม่บอกว่าสิตัดออกซะสิปลูกอย่างใหม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเลยบ่ให้โฮดมัน
ลมแห้งพี่น้องเอ้ย
ให้มันถ่วยเด้อสนัดสนัดเด้อ
ก่อนกับพี่น้องก็ยัดยัดประหยัดไว้แน่พี่น้องเพราะว่าเปิดไปแล้ว เมื่อยพี่น้องเอ้ย ประหยัดไปน้ำประหยัดน้ำพี่น้อง
แม่นพี่น้อง เอานานผักซีผักกาดตัวนั้น
รถพักสลัดโบ
ยังอีเฮิงเติบผู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิแล้ว
ยกไปสามนานน้อยน้องสามนานพี่น้อง
สามนั้นก็หาบเดียวพี่น้องเอ้ย
น้อย
เนาะ
นานน้อย
เพ้อเพิ่นสิได้หาบหนึ่งซะนี่เนี่ยปวดเบิดคอพี่น้อง
ปวดเบิดบ่าพี่น้องเอ้ย
หาบซอยกันพี่น้องเอ้ย
ไปก่อน
มาตัวพี่น้องสนัดอันน้องนัดทั้งหาบ ทั้งหิวทั้งแลนพี่น้อง แอบถ่ายได้นี่พี่น้องแอบถ่ายแอบถ่ายของเพิ่น เพิ่นกำลังตักน้ำอยู่พี่น้องสนี่เป็นตากล้องสบายดีเด้อท่านผู้ชมเอ้ยที่ติดตามรับชมช่องสนี่หรือว่าช่องน้องนัดเนาะก็ขอบบุกขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงวัดสุขุสุขคนสุหมองสุบอนผิดพลาดประกันได้กะสนี่ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง เฮาก็มาฮดสวนให้เฒ่าแม่พี่น้อง บรรยากาศน้ำกลางค่ำอันนี้พายของสนี่เองพี่น้อง ปลูกอยู่พายอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกอยู่ปลูกอยู่เฮือนก็มีอยู่นานสองสามนานพี่น้องปลูกอยู่เฮือน เฮาก็ปลูกอยู่หน้าน้ำพี่น้อง เพราะว่า สวนหมักแตงแม่น้องอเนยพ่อน้องอเนยพี่น้องสวนหมักแตงหมักข้าวโพดเนาะ
ทั้งหาทั้งหิวคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง เมื่อยแล้วพี่น้อง แล้วพี่น้อง
เออเพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย ขนาดโฮดซอยกันสองคนนะนี่พี่น้อง กันโฮดผู้เดียวแห้งกะติก โอ้เฮียทิมเบิดเลย <laughs> น้องนัดมาเฮ็ดมาแล้วบ่เฮ็ดเหี้ยพี่น้องเอ้ย
ว่าจะหาที่บ้านหอดกับบ่ใกล้ๆเนาะ
แม่น
รถบัวน้ำพี่น้องเอ้ย ยิ้มใส่กล้องเพื่อ แรงใจขอแรงใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอแรงใจจากพี่น้อง
สวนนี่ประมาณสองหาบเนาะ พี่น้อง สวนบักใหญ่ น้ำนี่มันสิใหญ่เติบพี่น้องประมาณสองหาบเนาะ โอ้สนาดก็ต้องแล่นอีกเลยพี่น้อง
ยังว่าแล้วพี่น้อง ต้องแล่นโฮสพี่น้อง
สนาดนั้นสนาดเจ้าคือหดครึ่งหนึ่งบ่
ยังโอ้ยอันนั้นนะโฮสเลยได้แต่ว่าดิมันเห็น แห้งแห้งน้ำบ่อิ่มพี่น้องเลย
เออ ต้องเอามาใส่ใหม่เด้อ มากระโพดกำลังงามงามพี่น้องเลย กำลังขึ้นมากระโพดแม่น้องอาเนยพี่น้อง แต่มักทั่วพี่น้องมักทั่วแบบว่าอากาศมันหนาวเกินเลยมันอยาก มันอยากตายหย่อลงพี่น้องมันอยากโคตรมันบ่อยากใหญ่ขึ้นแต่มันเป็นอย่าง พี่น้องลมลมแห้งและผัดอยู่อื้ออื้อพี่น้องเอ้ย จักได้ยินเสียงของสนี่หรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยสนี่กะ เว้า เว้าไปจังสั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใดกะขอโทษคือเก่าคือเดิมเนาะ สนี่กะเว้าบ่ค่อยเก่งพี่น้อง แบบว่า เอาตรงไปตรงมาเลยพี่น้อง โดย เอาโฮดอีกเลยอันนั้นเก่านะ เออส่วนนั้นยังบ่แล้ววะ อืม สมนาแท้ แม่น สิไปบอกแม่น้องไม้ก่อน บอกแม่น้องไม้มาเอาผักกันผักสลัดเมื่อบง
มาเอาเมื่อวานน่ะเพิ่นมาเอาเบี้ยออกกินน้ำผาแม่เมื่อวาน
บ่เดี๋ยวสิไปบอกเพิ่นมาเอาผักสลัด
มาเอาอัน พัสลัดมาบอก เมื่อนี้น้องนัดจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดนะพี่น้องเด้อสบาย